มาดิครับพี่พี่น้องๆหนูๆก็มาดิครับ อืมก็เนี่ยครับคือแบบสี่ร้อยมาดูซิว่า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
จ้าวันนี้ไอ้จอชเนี่ยเอายอดเงินคงเหลือของคลิปที่แล้วมาไม่ใช่ยอดเงินคงเหลือครับกำไรจากคลิปที่แล้วมาก็อยากอวดนิดนึงนะครับว่าเออเนี่ยเราต่อยอดได้หรือไม่ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราแบบดวงกำลังมาเราจะกลับไปเล่นเกมเดิมนะครับดูซิว่าดวงมันจะส่งผลต่อระยะยาวไหมอืมจ้าเนี่ยครับยังมีงงเอ้ยเงินงงอะไรวะเนี่ยเงินรางวัลรวม ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ จากคลิปที่แล้วนะครับว่าแบบคลิปที่แล้วแม่งดวงแม่งมาจากเกือบได้ scatter ด้วยไข่ตัวหนึ่งแต่มันไม่เกี่ยวครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองว่าครั้งที่แล้วเนี่ยแล้วแม่งได้รัวๆรัวจัดคลิปเนี้ยมันยังมีดวงจากคลิปที่แล้วอยู่ไหมนะครับเรามาทำการทดลองว่าถ้าเราหายไปเนี่ยแล้วกลับมาเนี่ยเกมมันจะเอาคืนเราไหมเรามาดูกันนะครับคลิปนี้ซึ่งผมจะเล่นที่หนึ่งร้อยละกันหนึ่งร้อยนี่คือ step เดิมนะครับคือการแบบว่าทดลองไม้นะครับทดลองไม้ซึ่งต้องย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะผมสอนไว้หมดแล้วว่าทำไมเราถึงต้องเล่นหนึ่งร้อยนะครับผมจะไม่พูดซ้ำเนาะ โอเคสองร้อยสี่สิบนะครับอืมแต่เรา เปิดกำไรมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะผมคิดว่าตอนนี้ผมก็กำลังมึนๆงงๆ อ๋อ สองร้อยเก้าสิบห้าครับ อืม หนึ่งร้อยนี่คือแบบว่าเล่นไม่ค่อยกินทุนเยอะนะครับขนาดเล่น หมื่นห้าพัน นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวผมคงเพิ่มไปเป็นสี่ร้อยแล้วแหละอีกอีกไม่นาน อืมได้สามสิบอย่างเงี้ยมันก็ควรจะไปสี่ร้อยแล้วนะหมันไส้ปะสี่ร้อยครับผม มาเล่นสี่ร้อยได้ร้อยหกสิบ โอเคยาวไปครับพี่พี่น้องน้องหนู อ๋อเห็นไหมครับผมเล่นสี่ร้อยปุ๊บดูกำไรซ้ายมือของผม ทุนไม่ใช่กำไรตบปากหนึ่งที ตอนนี้คือแบบว่าหมื่นสามแล้วอะหายไปเกือบสองพันแล้วอะครับ มาเลยครับห้าร้อยเนี่ยยี่สิบอืมแล้วก็คงต้องไปต่อ มาอีกร้อยยี่สิบ อ้อยว่าแต่ดูทุนของผมก็คือไม่ค่อยได้สนใจเกมมาอีกร้อยหกสิบครับแต่เราเล่นสี่ร้อยไงตอนนี้หายจะไปสามพันแล้วนะหายสามพันสี่พันแล้วอะทุกคนอืมลดไวไหมล่ะบอกแล้วนะครับนี่คือแบบว่าการทดลองของผมล้วนๆถ้า scatter มานี่คือแบบว่าจบฝันจบฝันเลยครับทีเดียวจบ ปั๊บมามาไม่มาอ่ะยังมีลุ้นอีกรอบนึงยังมีลุ้นอีกรอบนึง มาดิครับพี่พี่น้องๆหนูๆก็มาดิครับอืมก็เนี่ยครับคือแบบสี่ร้อยมาดูซิว่าหมุนฟรีระดับสี่ร้อยเนี่ยกูจะได้ไหมซึ่งกูเพิ่งบอกเลยว่าแม่งได้น้อยชัวร์แม่งได้น้อยชัวร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมแล้วกดไปไม่ไม่กี่ตาแป๊บเดียวได้ scatter แถมไม้สี่ร้อยผมรู้สึกนะครับเหมือนแบบ เซียนอะเขาเซียนสล็อตเขารู้กันนะครับว่าเออมันได้ไม่เยอะหรอกปกติต้องได้เป็นแสนนะครับมาดูกันว่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ไม่ถึงแสนหรอกห้าหกหมื่นเออ เนี่ยมันเงียบกริบเห็นไหมครับผมเพิ่งได้คูณสามเองเงียบกริบขนาดนี้สิบตานะว่าครับทุกๆโอ้โหทุกทุกคน คือแบบ เก้าตาอะ แต่ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าบางทีก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่เราอะดวงขึ้นมาตั้งแต่คลิปที่แล้วไง ผมเลยรู้สึกนะครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะครับแบบว่าลางสังหรณ์เซียนสล็อตต้องพูดอย่างนี้ อ่ะหกตาสุดท้ายยังเงียบกริบอยู่ครับมันได้มา สามพันสองร้อย เองคือทุนเรายังไม่ได้เลยอ่ะทุนเรายังขาดอีกสี่ร้อยตอนนี้ อืมมาอีกร้อยยี่สิบ คูณเจ็ดไปแล้วครับตอนนี้พี่ๆตอนนั้นหนู ไปครับอืมพันหกร้อยแปดสิบคือสี่ตาสุดท้ายแล้วว่า ไม่โพหน่อยอ๋อ คูณแปดแล้วอะ อ่ะสี่ร้อยครับสามพันสองอ่ะเริ่มเยอะแล้วนะครับ เริ่มเยอะแต่เราเพิ่งเงียบกริบมาตั้งนานอย่าลืมคูณเก้าครับ คูณสิบไหมล่ะคูณสิบครับคิว หกพันสี่ร้อยนะครับ ก็มาครับเพิ่งได้ดอกแรกอืม ผ่านไปสิบกว่าตานะครับเพิ่งได้ดอกเยอะดอกแรกโอ้โหรางวัลก้อนโตอ่ะเออ มาอีกครับสี่ร้อยอืมสี่พันสี่ เอาสิเอาสิ เอาสิอีกร้อยแปดสิบคูณสิบสองเอาสิอืมมาเร่งเครื่องตอนหลังว่ะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ Y ช่องสี่ K ถึง K ไหมโอ้โห โอ้โหถ้าได้ตัว K นะเห็นไหมครับถ้าได้ K นี่มีรวยอะครับแต่แสนแน่นอน โอ้โหเกือบแล้วไง เกือบแล้วไง คูณสิบสี่ตาสุดท้ายอ๋อเงียบกริบ โอ้เสียดาย K มากเลยอะครับไม่เป็นไรผมมี K อย่างอื่นอยู่เฮ้ย
หมายถึง เค วาย นะครับอืมเอาไว้ใช้กับน้องๆหนู
จ้าวันนี้ก็ควรเลิกนะครับเพราะว่าอืมได้กำไรมาประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่านะครับเพราะว่าเราเปิดทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มาดูคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะมาต่อกับไอเกมนี้อีกไหมละกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ